สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง พุทธอิสระดึงสติ สังคมยุคผีพุ่งใต้ พุทธอิสระอดีตเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กในหัวข้อ สวัสดีรักษาโดยระบุว่า เรามาแตะเบรกความรวดเร็วของสังคมในยุคไอทีที่ไร้สติ ขาดความละเอียดอ่อนรอบคอบใคร่ครวญพินิจพิจารณาตกอยู่ในความมัวเมาประมาท อย่างน้อยการได้เรียนรู้ฝึกหัดปฏิบัติตามคำกรอนสอนให้รู้ให้จำให้ทำของท่านปรมาจารย์สุนทรภู่กวีเอกของไทย และเป็นบุคคลสำคัญของโลกที่องค์การยูเนสโกรับรอง คำกรอนสอนใจเรื่องสวัสดิรักษานี้ถือเป็นหนึ่งในหลายร้อยหลายพันคำที่บรรพบุรุษไทย ได้รังสรรค์สร้างไว้สอนลูกหลานไทย ให้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท รู้จักระมัดระวังในการใช้ชีวิตตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอน ก็ขออย่าได้บอกว่าเป็นความคล่ำครึหรือถือมงคลตื่นข่าวอย่างที่พวกคลั่งสมัยที่ชอบจะพูดกัน ด้วยสภาพสังคมในปัจจุบันนี้ที่มันวิ่งไกลไปไวดังผีพุ่งใต้หรือบั้งไฟ แต่สุดท้ายก็ตกลงมาอย่างรวดเร็ว หากปล่อยให้ชีวิตดำเนินไปดุจผีพุ่งใต้หรือบั้งไฟที่จุดนั่นคือความมัวเมาประมาทเสียหายผิดพลาด ก็จะดักรออยู่ข้างหน้าอย่างไม่สามารถยับยั้งและแก้ไขใดๆได้เลย แล้วก็ไปจบตรงที่หนีปัญหาโทษนั่นโทษนี่หรือไม่ก็ฆ่าตัวตายหรือไม่ก็หาทางออกของปัญหาด้วยการฉกชิงวิ่งปล้นลักขโมยทำร้ายยื้อแย่งจากคนอื่นๆ แต่ถ้าหากลองปฏิบัติตนปฏิบัติตามคำสอนของบรมครูสุนทรภู่อย่างที่โบราณเขาทำตามๆกันมา ก็สามารถลดปัญหาของสังคมได้ในระดับหนึ่ง ขอย้ำว่าคำสอนต่อไปนี้ใช้ได้สำหรับผู้ที่ยังเข้าไม่ถึงธรรมหรือผู้ที่ไม่รู้จักธรรมเท่านั้น หรือแม้จะรู้จักธรรมแล้วแต่ยังไม่สามารถเข้าถึงธรรมอย่างแจ่มชัดลึกซึ้งก็ต้องอาศัยคำสอนสวัสดิรักษานี้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้ สิ่งที่จะหยิบยกมานี้เป็นเพียงคำสอนบางส่วนในหลายๆส่วนเท่านั้น สวัสดิรักษา อย่าหลงลืมจงอุตส่าห์รักษาสิริ ตามคติโบราณท่านขานไข ว่าเช้าตรู่สุริโยอโนไทยตื่นนอนให้ห้ามโมโหอย่างโกรธา ผินพักสู่บูรพทิศแลทักษิณ เสกวารินด้วยพระธรรมบทคาถา ที่นับถือคือพระไตรสรณา ถ้วนสามคราจึงชำระสะพระพักตน แล้วเอื้อนอัดตรัสความที่ดีก่อน จะถาวรพูนเกิดประเสริฐผล ด้วยราศีที่ชลอนระลักอยู่พระพักแต่ทิวาเวลาการ ยามกลางวันนั้นว่าพระราศีสถิตที่วรองค์ให้ทรงสนาน พระอุระประสุคนวิมลมาน จะสำราญโรคาไม่ราคี ครั้นพบค่ำคล้ำฟ้าสุทาวาส ฝ่ายเบื้องบาทซ้ายขวาเป็นราศี จงรดน้ำชำระซึ่งราคี ห้ามสตรีอย่าให้พาดบาทยุคน เสวยนั้นผันพระพักไปบูรพทิศ เจริญฤทธิ์ชันสาสถาผล แม้นผินพักทักษิณทินมณฑล ไม่ขาดคนรักใคร่เวียนไปมา ทิศประจิมอิ่มเอมเกษมสุข บรรเทาทุกข์ปรากฏด้วยยศถา แต่ทิศเหนือเหลือร้ายวายชีวา ทุกชันษาสุดน้อยถอยทุกปี อันหนึ่งนั่งบังคนอย่ายนต่ำ อย่าบ้วนน้ำลายพาเสียราศี ผินพักสู่อุดรประจิมดี ไม่ต้องผีคุณใส พ้นภัยผ่าน แล้วสงน้ำชำระพระนลาภ จึงผุดผาดผิวพรรณในสันฐาน เสด็จไหนให้ทรงชลทาน เป็นเลิกผ่านรูปไล้แล้วใครคลา Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ